สวัสดีครับผม thuntsr นะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมา test สเปคที่ผมเพิ่งประกอบไปล่าสุดนะฮะนั่นก็คือ Intel G หกพันสี่ นะฮะบวกกับการ์ดจอ GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สองกิกะไบต์นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า test สามเกมนี้เป็นยังไงครับไปดูกันว่า work ไหมคุ้มค่าที่จะซื้อไหมนะฮะลุยอ่ะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะฮะเซิร์ฟเวอร์ Downtown นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าสเปค G หกพันสี่ กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ จะเล่นได้ไหมนี่เป็นไงอ่ะครับลองขับรถดูเลยนะฮะลุยครับลุยครับ ไปเลยครับ อ่าเป็นไงลื่นไหลไม่ตก map อันนี้เล่นที่ความละเอียด เอช ดี นะฮะไม่ใช่ Full เอช ดี นะถ้า Full เอช ดี เนี่ยอาจจะมีความหน่วงอยู่บ้างนะแต่ว่าผมว่าเลือกเล่นที่ความละเอียด เอช ดี เนี่ยน่าจะดีสุดอันนี้เป็น เจ็ดสองศูนย์ นะฮะเผื่อใครสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่ทำไม พี่เล่นแบบนี้อ่ะทำไมมันมันชัดหรือเปล่าหรือไม่ชัดอ่าต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย เป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วซึ่งผมคิดว่า เล่นที่ความละเอียด เอช ดี ก็เพียงพอแล้วนะถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ย สำหรับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะอาจจะมีความกระตุกเล็กน้อยมีความหน่วงบ้างนะฮะแต่ถ้าเล่นแบบเนี้ย ผมมองว่ามันลื่นไหลมากเลยนะฮะ frame rate เท่าไหร่ดูดิตรงนั้นอ่ะ
หกสิบ
หกสิบ frame rate นะฮะ ลื่นๆอันนี้ล็อกอันนี้คือล็อกไว้นะจริงๆมันอาจจะเกินนะ เห็นไหมเป็นไงหกสิบเฟรมลื่นๆไม่มีตกนะฮะดูขับรถไม่ตก map เลยนะครับโคตรแจ่มบอกเลยว่าโคตรแจ่ม อันนี้เราเปิด map ดูเป็นไงไม่มีกระตุกไม่ไม่มีหน่วงครับโอ้โหอย่างเทพนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้เล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะอ่านี่ฮะตรงนี้ก็มีโต๊ะบ่อนนะฮะ ซึ่งไม่เหมาะกับ ผู้เยาว์นะฮะ เฮ้ยเราไม่ต้องเล่นหรอก อันนี้มันไม่ควร
ขับรถดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันบ้างเลยดีกว่านะฮะ อ่าตอนนี้เราอยู่กับเกม พับ จี นะฮะ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับเดี๋ยวเราจะลอง Very Low นะฮะ ผมว่ายังไงมันก็ต้องเล่นได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเกม พับ จี นะฮะคงไม่มีอะไร ยากนะฮะสำหรับเกม พับ จี อ่ะไปเลยนะฮะ Play ตอนนี้ก็เข้ามาในแมตช์แล้วนะฮะ frame rate อยู่ที่ หกสิบ ห้าสิบแปด หกสิบห้า อยู่ราวๆนี้นะฮะเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบก็มีไปถึงบ้างนะฮะ อ่าตอนอยู่บนเครื่องบินก็มี ร้อยกว่าเฟรมเลยนะฮะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบแปดนะครับร้อยยี่สิบสี่เฟรมนะครับหาที่ลงสักที่หนึ่งนะฮะ โอ้แต่ว่า frame rate เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะไม่ได้แย่เลยนะฮะนึกว่าจะแบบนึกว่าจะห่วยกว่าที่คิดนะจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ frame rate ประมาณร้อยหนึ่งเนี่ยเมื่อบินเข้าแผนที่แล้วเนี่ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลย อ่ะผมลงเลยแล้วกันนะฮะ โดดมาแล้วครับโดดมาแล้ว frame rate เป็นไง แปดสิบหกสิบ แปดสิบว่ะครับแปดสิบ frame rate อยู่ประมาณแปดสิบนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้ ไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวังแต่พอมาถึงพื้นเนี่ยมีต่ำมาถึงประมาณห้าสิบนะฮะไหนดูซิมีอะไรบ้างตรงปั๊ม มีอะไรบ้าง เก็บของสักหน่อย จริงเราไม่ได้จะเล่นหรอกฮะเราแค่ เราแค่อยากจะมาดู frame rate ว่ามันทำได้ดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นเขายิงตายก็ได้นะจริงแล้วอ่ะข้าง หน้าเจอรถอยู่คันหนึ่งฮะ
Tango down.
frame rate ตอนนี้ประมาณห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดหกสิบกว่าเฮ้ยถือว่า ถืออ้าวเดี๋ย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 วมึงใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนขับรถกันบ้างกันนะนะฮะ ตอนขับรถเนี่ยก็อยู่ประมาณหกสิบนะ เอาไป มีกระตุกเล็กน้อยนะฮะบางจังหวะนะครับแต่ถือว่า ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับนะ เออก็ยังเล่นได้เป็นปกตินะครับ โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ โอ้โห อ่ะแล้วก็ลองขับรถเล่นไปก่อนครับตอนนี้ประมาณเก้าสิบเฟรมนะฮะเก้าสิบเฟรมนะครับ เราจะขับรถ buggy ไปลุยกันอ้าวปืนไม่มี อ่า เราเจอคนแล้วนะฮะ
Target neutralized.
น่าจะอยู่ใกล้ๆเรา แต่ถามว่าภาพดีไหม ภาพมองไกลๆไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยดีเลยด้วยความที่มันเป็น very low นะ very low ก็ทำใจครับ very low ประมาณนี้แหละ หกสิบเจ็ดสิบเฟรมถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวในการ์ดจอหนึ่งศูนย์สามศูนย์นะครับตัวสองกิกนะฮะ ผมว่าถ้าเป็นตัวสี่กิกอาจจะ มีความเฟี้ยวฟ้าวมากกว่านี้นะฮะ แต่ตอนนี้เราไม่มีของอะไรเลยนะครับ เราจะต้องไปเก็บของกันสักหน่อยนะฮะ อย่างน้อยก็ยังมี อ่าโอเค โอเคเลย โอเคเลย นะฮะบ้านนี้ยังไม่มีคนหลอยไปนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบอมลงว่ะทุกคน เราไปข้างนอกกันดีกว่านะฮะ เราจะไปซ่ากันนะฮะเดินไปก็คงไม่ดี โอ้แล้วเราจะทำไงกันมันดีวะเนี่ย ผมลงแบบที่กากๆเกินอ่ะเฮ้ยเออเออเนี่ยแหละเออเนี่ยแหละโดนยิงแล้ว เออไม่ทำได้อย่างงี้เดี๋ยวผมจะดูเขาเล่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน frame rate ประมาณไหนนะฮะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวดูความลื่นนะฮะ อันนี้ เขากำลัง จัดการกันอยู่ครับหนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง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 โหวิ่งไปดิ หกสิบกว่าเฟรมครับหกสิบกว่าเฟรม ว่าไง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 เรียบร้อย
Oh my God, who the hell
เดี้ยงครับ
cares?
เดี้ยง มาเดี๋ยวเรามา test เกมต่อไปกันดีกว่านะฮะเป็นเกม Apex Legends นะฮะอ่าเรามากันที่ Apex นะฮะตอนนี้ Apex เนี่ยเราความละเอียดที่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะฮะ ได้อยู่หน้าล็อบบี้ประมาณ แปดสิบ เฟรมนะฮะแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยเดี๋ยวเป็นไงเราลองไปดูกันดีกว่านะฮะ
Let's go find them all. Our path is made today.
อ่าเดี๋ยวเราเล่น กิลบาท่านะฮะ อ่าไปเลยไปเลย ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมนะครับ <laughs> เลือกตัวมันก็เยอะเป็นปกติ แต่เดี๋ยวดูในแมตช์ จะเหลือสักแค่ไหนเชียวนะฮะ
Introducing your champion.
เดี๋ยวรู้กันนะฮะเดี๋ยวรู้กันนะฮะ โอ้โหเป็น Jump Master ครับตอนโดดก็นี่ ห้าสิบเฟรมนะครับหกสิบเฟรม ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะโอ้โหถือว่าไม่แย่นะฮะไม่แย่ แต่ภาพนี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะ
I N G S M S seven
อะไรให้เพื่อนโดดไว้ดีกว่าไม่โดดแล้วไปเพื่อนโดดเลยดีกว่า ตอนโดดลงมาเนี่ยเจ็ดสิบเฟรมถือว่า ไม่เลวเลยนะฮะไม่เลวเลยสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะโอ้โห ซึ่งทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพจริงแปดสิบเก้า เก้าสิบห้าแต่ จี พี ยู นี่ ไปยาวๆครับยาวๆเลย ตรงนี้ค่อนข้างเกินคาดนะที่เล่นได้ขนาดนี้ ค่อนข้างที่จะเกินคาดนะฮะโอ้ไม่นะ อ่าเก็บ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  เก็บเก็บเก็บ ไหนครับ
Round one.
ไหนครับ
Beginning ring countdown. All father taking damage. Reloading. They spotted me.
ไหนไปไหนวะ
Down.
อ่าเพื่อ เพื่อนเพื่อนตายวะครับน้องๆยังไงยังไง เมื่อกี้เวทมันหนีไปได้อะ โอ้โห แจะทำยังไงดีนะ โอ้โห โอ้ตายยกแมตช์ครับ ตายยกแมตช์ โอ้โห ตายยกแมตช์นะฮะ ยิงไม่โดนเลยนะฮะ โคตรแย่ โอ้ อ่ะนั้น test ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการ test เกมทั้ง สาม เกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟว์ เอ็ม พับ จี และ Apex Legends นะฮะ ทุกคนก็คงเห็นได้แล้วว่า การเล่นเกมของ ซี พี ยู และการ์ดจอตัวนี้เนี่ย มันเหมาะกับ ความละเอียด เอช ดี นะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น Full เอช ดี อ่ะผมมองว่ามันอาจจะ กระตุกไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ frame rate เนี่ยอาจจะร่วงลงมาพอตัวเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นความละเอียด เอช ดี เนี่ยหรือ เจ็ดสองศูนย์ พี เนี่ยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ประมาณ คืออย่าง Apex เนี่ยไหลไปถึง เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะฮะ พับ จี ก็เช่นกัน พับ จี เนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ ไฟว์ เอ็ม เนี่ยก็ทำได้ดีใกล้เคียงกันเลยครับกับทั้ง สาม เกมนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบ คือ ห้าสิบ เฟรม up แน่นอนครับสำหรับสเปคนี้นะ เออ แต่ต้องเป็นความละเอียดแบบ เอช ดี เท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยผมลองแล้ว มันอาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบ สามสิบ นะฮะ แล้วก็มันจะไม่ค่อย smooth มันจะหน่วงนะครับ มีความหน่วงนะฮะ ซึ่งไม่เหมาะไม่เหมาะเลยในการเล่นเกมพวกนี้นะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งเลยที่ที่สำคัญเนี่ย สเปคตัวนี้เนี่ย ถ้า เพิ่มแรมเป็น สิบหกกิกเนี่ย ก็จะดียิ่งขึ้นนะฮะ แต่ถ้าใครสนใจสเปคอื่นเนี่ยก็ลองพูดคุยกันได้นะ ว่ามีพี่สเปคนี้ก็ดีกว่า สเปคนู้นก็ดีกว่า อ่า เราก็มาพูดคุยกันนะฮะ อันนี้เป็นสเปคที่ผม อย่างว่าแหละยำของเหลือจากที่บ้านนะฮะ ก็เลยได้มาประมาณนี้ แต่จริงอ่ะมันมี ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งที่ อยาก test มาก แต่ว่ายัง test ไม่ได้นะเพราะว่ายังใช้งานอยู่นะฮะ แต่เดี๋ยวมีคลิปหน้าไงเรามาดู ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ thuntsr นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นคลิปอะไรแบบไหนนะฮะ ก็ฝากทุกคนด้วยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ